สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายคมเดชประเสริฐศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสศิภาบานเย็นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวสวนแปลง
แชร์ทริก
ถั่วนะครับ อันนี้ก็คือถั่วที่เราปลูกประมาณ 25 วันที่แล้ว
เราก็จะนำไป ทำอาหารนะคะ แล้วก็ นำไปขายหน้าโรงเรียนค่ะ
ถ้าอยากซื้อ ไปซื้อที่เพจโรงเรียนแล้วซื้อหน้าโรงเรียน
มึงพูดยาวๆหน่อย
อันนี้ผักนี้เอาไปทำ ส้มตำได้ตำถั่ว เอาไปกินกับลาบ
มีประโยชน์
กินกับ น้ำพริกปลาทู ได้หลายอย่างเลยค่ะ
ผักนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ แม่ครัวจะนำถั่วนำผักหลายชนิดที่เราได้ปลูกไว้ เอาไปทำ อาหารให้นักเรียนกินค่ะ
ขอบคุณค่ะ